I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes, comes and goes.
ครับสวัสดีครับวันนี้มาจากช่องพี่Nut Jaaนะครับช่องพี่Nut Jaaวันนี้พี่Nut Jaaจะมาทำการแกะเจ้า JBL Clip 3 ครับ แต่ตอนนี้เจ้า JBL Clip 3 ของผมก็ได้ทำการใช้งานมา นานแล้วนะครับนานแล้วจนฝาปิด ตะแกรงด้านหน้า มันหลุดออกหมดแล้วครับ ปกติมันก็จะมีฝาตะแกรงแล้วก็ขึ้นคำว่า JBL มันจะเขียนคำว่า JBL ส่วนคำที่ชื่อว่าคลิป 3 จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโดยรวมมัน ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับอันนี้นะครับ1ก็จะมีอะไรนี่ครับ ตัวนี้ไว้สำหรับไปแฝนห้อยกับตรงจุดต่างๆได้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับเห็นไหมครับ เป็นรูปสวิตช์ปิดเปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์บลูทูธนะครับไว้สำหรับเชื่อมต่อนะครับเชื่อมค้นหาบลูทูธนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นสายเสียบชาร์จนะครับเราก็เปิดออกมานะครับนี่ฮะ ชาร์จเป็นแบบชาร์จโทรศัพท์นะครับนี่อันนี้ นะฮะเป็นแบบแบนๆฮะ และอันนี้ก็สามารถต่อหูฟังได้นะครับต่อหูฟังพ่วงได้นะครับรูนี้อันนี้เป็นรูชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตัวเพย์ครับ เพย์ กดเล่นนะครับเล่มพอเวลาเราพ่วงกับโทรศัพท์เราก็กดเล่นจากตัวนี้ได้ ในเมื่อฝั่งโทรศัพท์ off เนี่ยเรา สามารถกดตรงนี้เข้าไปครับเป็นสวิตช์ให้มันเล่นได้ครับอันนี้ก็จะเป็น เพิ่มเสียงครับอันนี้เพิ่มเสียงครับ อันนี้จะเป็นลบเสียงครับลดเสียง อันนี้เพิ่มบวกลบอะครับโอเค ส่วนประกอบก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้เล่นแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับราคาก็อยู่ที่ 2,000 กว่าบาท โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยการแกะ วิธีการแกะเราจะมาดูครับเราจะมาถอดดูผมยังไม่เคยถอดเลยว่าไส้ในมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ผมจะแกะน็อตทั้งหมด1 2 3 4 5 5แต่นี้ฝาตะแกรงมันหลุดหมดแล้วครับเพเลยฝาตะแกรงมันใช้มานานนะมันหลุดเองฮะ ระวังโดนหน้าดอกลำโพงหน่อยนะครับเดี๋ยวมันทะลุทีนี้มันก็ หาเปลี่ยนยากครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับอันนี้คือว่าถอดครั้งแรกนะ ครับเสร็จหมดแล้วครับนี่ครับเป็นรอยแยกละ เปิดออกมาเลยนี่ ด้านในมีอะไรมั่งอยากรู้อยากเห็นต้องแกะครับ ยืดออกมาฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยฮะลำโพงครับ แม่เหล็กเขาก็จะมีอยู่แค่นี้เอง ไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวซับครับ ซับสร้างเบสนะครับตัวนี้ ซับ อันนี้ก็จะเป็นแผงวงจรนะครับนี่แผงวงจรเดี๋ยวผมเอาชุดลำโพงออกก่อนดีฝ่าเดี๋ยวผมลองแกะดู ออกแล้วครับ เอาออกได้ครับไม่ยากนะครับมันจะเป็นสล็อตของมันนี่ ใหญ่ใส่ใหญ่เล็กใส่เล็กนะครับไม่ยากเพราะว่ามันมีอยู่แค่2เส้นนะครับเอาไปวางไว้ก่อน นี่ครับแผงบอร์ด เดี๋ยวผมจะดูว่า แบตเตอรี่ข้างในมันเป็นยังไงนะครับอยากเห็นอ๋ออันนี้ยังมีไฟติดอยู่เลย ผมปิดหรือยังเดี๋ยวผมปิดก่อน อันนี้ปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีน็อตกี่ตัว1 2 3 3 3 4ครับ4อันนี้ตัวมาเดี๋ยวเราจะถอดออก อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรเดี๋ยวเราถอดออกดู น็อตประกอบด้วย4ตัว น็อตก็ไซส์เท่าอ๋อมันจะเล็กกว่านะครับเดี๋ยวผมเก็บน็อตดีๆกัน1 2 3 4 5อันนี้ชุดหนึ่ง1อย่าไปรวมกันฮะจะรวมกันก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ดู ขนาดของน็อตมันละกัน ตัวที่2หลุดแล้วครับ เป็นสัดส่วนของไข่ของมัน อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับเราลองถอดออกดู งัด ไม่น่าถอดยากอ่ะเนี่ยฮะออกมาแล้วนะครับ ค่อยๆดึงนะครับอย่าไปกระชากลากจูงมันเยอะแยะ เนี่ยครับนี้แบตเตอรี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ครับแบตเตอรี่ขนาด 1,000 มิลลิแอมนะครับ 1,000 มิลลิแอม 3.7 โวลต์ 3.7 วัตต์อันแล้วอันนี้ดูท่าแล้วจะหาซื้อไม่ยากนะครับก็เข้าไปที่2แอป2แอปใหญ่นะครับน่าจะมีขายอยู่เข้าไป search คำว่าแบตเตอรี่ของ JBL Clip 3 นะครับซื้อไม่ยาก ผมไม่แกะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดแกะแล้วรู้สึกว่าเขาจะทากาวอีกด้านหนึ่งไว้ถ้าเกิดแกะไปมันจะหลุดกาวหลุดและทีนี้ผมไม่มีกาวทาเนี่ยพอเวลาเราเปิดมันจะเกิดการสั่นสะเทือนทั้งไม่มีอะไรมากครับส่วนไอเป็นยางดำๆคือว่าตัวเนี้ยจะเป็น ตัวชาร์จนะครับ เป็นตัวคือว่าเป็นจุดเสียบสายชาร์จนะครับนี่ฮะ เสียบสายชาร์จเข้าไปตรงนี้ แล้วตัวนี้มันก็จะเป็นแบบอาจจะมีพวกไดโอดอะไรนะครับการกระแสไฟย้อนกลับนะครับ หรือพอเวลาเต็มมันก็จะไปแจ้งเตือนว่า พอเวลาชาร์จมันจะเป็นสีแดงตรงนี้ครับ พอเวลาเต็มก็น่าจะ เป็นสีขาวครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าที่เดิม ส่วนสวิตช์2ตัวก็คือสวิตช์ตัวนี้สวิตช์เปิดเนี่ยฮะตรงตำแหน่งเลยนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ก็ไว้สำหรับค้นหาบลูทูธครับ จับคู่ครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าที่เดิมนะ ก็ไม่ยากครับ ก็เสียบปลั๊ก เข้าที่เดิมเหมือนเดิม ดันเข้าไป ผมเคยทำคลิป JBL Boombox รุ่นหนึ่งนะครับ โอ้ยตัวนั้นถอดยากมากสุดยอดนะครับ ถอดยากจริงๆ ต้องถอดตั้งแต่หัวยันก้นนะครับ เพราะว่าแบตอยู่ก้น ต้องรื้อหมดเลยนะครับ อันนี้ตัวนี้รื้อไม่ยากเพราะมันมีนิดเดียว โอเค ใครที่เคยติดตามผมที่แล้วเจ้า JBL Boombox นี้ก็จะรู้ว่ามันจะถอดยากยังไง รู้สึกว่ารุ่น 2 เขาจะปรับปรุงแล้วนะครับ คือว่าสามารถถอดจากก้นได้เลยนะครับ ก้นของฐาน JBL เปลี่ยนแบตง่ายครับรุ่น 2 น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิม น็อตไซส์ไม่เท่ากันนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมฮะ ง่ายมาก ง่ายจริงๆ แต่ผมจะไม่มีคลิปฝาหน้าที่เป็นตะแกรงนะ เพราะว่าฝาที่เป็นตะแกรงมันหลุดหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้จะสาธิตถอน แต่ถอนไม่ยากนะครับ ตะแกรงหน้า มันก็เป็นล็อกเป็นสล็อตเข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดออกมา ถ้าเกิดแบตเสื่อมแบตอะไรเราก็ถอดแบบนี้ครับ ไม่ยากครับท่านผู้ชมดูว่าสามารถทำได้กันละ ทำได้ไม่ยากครับ ทำดูตามคลิปผมก็ได้ มาดูตามคลิปผมแล้วก็ถอด แต่อันนี้แบตเตอรี่มันยังไม่เสื่อมครับ ผมก็เลย ยังไม่ได้ถอดแบตออกมา ถ้าเกิดจะถอดเราอาจจะใช้เครื่องมือที่เป็น แบนๆงัดขึ้นมาครับ งัดงัดงัดเพราะว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่เราเสื่อมนะ แต่อันนี้มันยังไม่เป็นไร ผมก็ยังไม่อยากทำให้มันเสียหายฮะ เดี๋ยวมัน เปลืองตังค์ฮะ แต่ถ้าเกิดของท่านผู้ชม เสียแล้วอะไรแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลย เพราะว่ายังไงแบตมันก็ต้องเสื่อม แต่เราดูขนาดไว้เลยนะครับว่า ขนาดกระแสแรงดันวัตต์ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ไปหา สมัยนี้ไม่ยากครับ ไปหาซื้อใน2แอป แอปชื่อดังนะครับ ก็ลองไปหาแอปพวกนั้นดู หาไม่ยากครับและถูกด้วย ถ้าเกิด ซ่อมเองอะไรเองก็มันจะถูกครับ ไปจ้างเขาทำก็ ค่าแบตค่าช่าง ก็หลายตังค์อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบเปลือยๆนะครับ เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวกดก่อน กดสวิตช์ก่อนนะครับนี่ นะฮะ ไฟจะขึ้น เห็นนะ ตอนนี้เชื่อมแล้วครับ พอเวลาเราเปิดฝานี่ มิติเสียงไม่ได้เลย เนี่ยเราจะได้ยินเสียงกัน
Echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul.
เดี๋ยวผมจะลองประกอบเข้าไป
Oh, it echoes in my soul.
โอ้มันจะได้มิติเลยอะ
My weakness comes and goes, it goes, it goes.
เสียงผิดกันเลยนะครับ พอผมประกบเข้าไป นะครับดู เสียงมันก็หนึบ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  เป็นลำโพง4 โอห์มนะครับ ลองประกอบเข้าไป นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่น็อตไปเหมือนเดิมนะครับ 5 ตัว 1 2 3 4 5 โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับ โอ้เบสตึบดีนะครับ ขนาดตัวเล็กๆก็ตึบแน่นดีมากเลยครับ ก็มิติเสียงเขาโอเคมากเลยครับ ตัวเล็กเสียงชัด เบสดีนะครับ เหมาะสำหรับเปิดในห้องนะครับ เปิดในห้องนี่เสียงจะดังมากเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอ ของ JBL นะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ใต้วิดีโอชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ บอกว่าสามารถติชมได้นะครับว่าคลิปนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ จะได้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็จะได้นำไปปรับปรุงนะครับ โอเค ผมก็ขอจบ วิดีโอชุดนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast.